รู้ไหมว่ามีอะไรที่ทำให้คนต่างชาติหลายคนตกหลุมรักประเทศไทย แม้ว่าครั้งแรกที่มาถึงจะรู้สึกงง สับสนและไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเลยก็ตาม วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวของสาวนักเดินทางชาวยุโรปคนหนึ่ง ที่เพิ่งมาถึงกรุงเทพวันแรก และทุกอย่างที่เธอเจอ มันทั้งตกตะลึง ทั้งประทับใจ และทำให้เธอตั้งคำถามว่าทำไมที่นี่ถึงไม่เหมือนที่ไหนเลยในโลก เช้าวันแรกที่กรุงเทพ สาวคนนี้ตื่นมาพร้อมกับแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างโรงแรมในย่านราชเทวี เธอบอกว่าความรู้สึกแรกคือตื่นเต้น แต่ก็กังวลนิดหนึ่งเหมือนกัน เพราะกรุงเทพนี่มันไม่ใช่เมืองเล็ก ๆ ที่เธอเคยไป นี่คือเมืองหลวงที่มีคนนับสิบล้าน มีรถติด มีความวุ่นวาย และเธอก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง พอก้าวออกจากโรงแรม เธอก็เจอกับบรรยากาศที่เธอบอกว่าถนนคึกคัก แต่สวยด้วย มีต้นไม้ริมทาง มีดอกไม้จัดเรียงสวยงามอยู่ข้างทาง และที่สำคัญ แสงแดดกำลังส่องสว่าง มันทำให้เธอรู้สึกว่าเริ่มต้นวันได้ดี แต่แล้วเธอก็เจอสิ่งแรกที่ทำให้เธอต้องหยุดชะงัก เธอต้องการแลกเงินยูโรเป็นเงินบาท แต่ปัญหาคือเธอยังไม่มีเงินสดเลย เพราะตอนมาถึงสนามบินตอนดึก เธอยังไม่พร้อมที่จะไปแลกเงิน และตอนนี้เธอต้องการไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน แต่พอไปถึงสถานี เธอถึงกับตกใจ เพราะที่นี่ต้องจ่ายขั้นต่ำ สามร้อย บาท ถ้าจะใช้บัตรเครดิต ลองนึกภาพดูสิ คุณมีแต่บัตรไม่มีเงินสด แล้วต้องจ่ายค่ารถไฟฟ้าแค่ ห้าสิบสี่ บาทสำหรับ สอง คน แต่ระบบบอกว่าต้องจ่ายขั้นต่ำ สามร้อย บาท เธอเลยต้องขอร้องเจ้าหน้าที่ และโชคดีที่เจ้าหน้าที่คนไทยใจดีมากๆ ยอมทำข้อยกเว้นให้เธอ เพราะเข้าใจว่าเธอยังไม่มีเงินสด และกำลังจะไปแลกเงินที่สถานี นี่แหละคือสิ่งที่เธอบอกว่าประทับใจมากๆ คนไทยเข้าใจ อ่อนน้อม และพร้อมช่วยเหลือ แม้ว่าเธอจะทำให้คนที่อยู่ในคิวข้างหลังต้องรอก็ตาม มันไม่ใช่แค่การทำตามระเบียบ แต่มันคือการทำด้วยใจ ด้วยความเข้าใจว่าบางครั้งคนเราก็ต้องเจอปัญหา และการช่วยเหลือเล็กน้อยอาจจะทำให้วันของใครสักคนดีขึ้นได้ พอลงที่สถานีสุขุมวิท เธอเดินไปหาซูเปอร์ลิชซึ่งเป็นร้านแลกเงินที่มีชื่อเสียงมากในเมืองไทย และเธอบอกว่านี่คือร้านแลกเงินแรกที่เธอเห็นที่มีขายของที่ระลึก มีถุง มีแก้วกาแฟ และดูดีด้วย เธอรู้สึกว่ามันแปลกแต่น่ารักมากๆ เพราะปกติร้านแลกเงินในยุโรปมันจะเป็นแค่เคาน์เตอร์ธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษ มันเหมือนกับว่าที่นี่แม้แต่ร้านแลกเงินก็พยายามสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้า ไม่ใช่แค่ธุรกรรมทางการเงินธรรมดาธรรมดา ตอนแลกเงินเสร็จ เธอได้เงินบาทมากกว่า สามพันเจ็ดร้อย บาท และเธอบอกว่ากระเป๋าหนักขึ้นเยอะเลย แต่รู้สึกโล่งใจที่ในที่สุดก็มีเงินสดใช้แล้ว อัตราแลกเปลี่ยนที่ได้คือ สามสิบเจ็ด บาทต่อหนึ่งยูโร ซึ่งเธอว่าโอเคมาก และที่สำคัญคือคิวยาวมาก คนเยอะมาก เธอเลยรู้ว่าที่นี่ต้องดีแน่ๆ หลังจากแลกเงินเสร็จ เธอก็เดินเข้าไปในห้างที่อยู่ใกล้ๆ โดยไม่รู้ว่าที่นี่ชื่ออะไร แต่พอเดินไปเรื่อยๆ เธอก็ค้นพบว่านี่คือ Terminal ยี่สิบเอ็ด ห้างที่มีคอนเซปต์พิเศษมากๆ แต่ละชั้นจะเป็นธีมของประเทศต่างๆ ทั่วโลก เธอเริ่มจากชั้นล่างที่เป็นธีมโรม อิตาลี เห็นรูปปั้นสไตล์โรมันโบราณ ประตูทางเข้าที่ออกแบบเหมือนประตูขึ้นเครื่องบิน มีป้ายบอกว่า Gate โรม เธอบอกว่ามันน่ารักมากๆ และที่แฟนเธอมาจากอิตาลี เธอเลยถามเขาว่ารู้สึกเหมือนอยู่บ้านไหม แต่เขาก็หัวเราะแล้วบอกว่าไม่เหมือนเลย เธอบอกว่าแต่ละชั้นมีศิลปะ มีรูปปั้น มีการตั้งชื่อที่สร้างสรรค์มากๆ ชั้นบนเป็นปารีส มีแคริบเบียนที่ชั้นล่างสุด และทุกอย่างมันดูเหมือนคุณกำลังเดินทางไปรอบโลกจริง ๆ เธอบอกว่าห้างในเอเชียนี่มันอีกระดับเลย คนที่นี่ต้องการพื้นที่ที่เย็นสบาย พักผ่อน เพราะข้างนอกมันร้อน และ Terminal ยี่สิบเอ็ด ก็ตอบโจทย์นั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่แค่ห้างสรรพสินค้า แต่มันคือประสบการณ์ มันคือสถานที่ที่คุณอยากใช้เวลาอยู่ ไม่ใช่แค่เดินผ่านไปมา พอออกจากห้าง เธอก็เดินไปตามถนนสุขุมวิท และนี่คือจุดที่เธอเริ่มรู้สึกถึงความเป็นกรุงเทพจริง ๆ เสียงรถดัง คนเดินพลุกพล่าน มีร้านอาหารทุกมุม มีกลิ่นอาหารหอมกระทบจมูกตลอดเวลา เธอบอกว่าเธอตื่นเต้นมากที่จะได้ลองอาหารที่นี่ ระหว่างทางเธอเจอปูในตาในบ่อน้ำเล็ก ๆ ริมถนน เจอร้านผลไม้ และที่ขาดไม่ได้คือ เซเว่น อีเลฟเว่น เธอบอกว่าเธอไม่เคยเห็นเซเว่นเยอะขนาดนี้ในชีวิต ทุกร้อยถึงสองร้อย เมตร จะมีเซเว่นหนึ่งสาขา มันกลายเป็นเรื่องที่เธอต้องพูดถึง เพราะมันแตกต่างจากยุโรปมากๆ ที่เซเว่นหาดูยากมาก เธอยังบอกอีกว่าเมื่อคืนเธอไปซื้อของที่เซเว่นตอนดึกมาก ได้ลองซื้อแซนด์วิชที่ดังมากในประเทศไทย และเธอบอกว่าอร่อยมาก แต่ที่น่าสนใจคือเธอซื้อซุปสองถ้วย และทั้งสองถ้วยเผ็ดมากๆ แม้ว่าจะไม่มีป้ายเตือนว่าเผ็ดเลยก็ตาม เธอเลยได้เรียนรู้บทเรียนแรกของการกินอาหารไทยว่า ถ้าเห็นรูปพริกแม้แต่นิดเดียว อย่าเพิ่งกิน เพราะมันจะเผ็ดมาก แต่เธอไม่ได้โกรธหรือผิดหวัง เธอหัวเราะ เธอเรียนรู้ และเธอพร้อมจะลองอีกครั้ง นี่แหละคือเสน่ห์ของประเทศไทย มันไม่ได้บอกคุณล่วงหน้าทุกอย่าง แต่มันปล่อยให้คุณค้นพบด้วยตัวเอง เธอตั้งเป้าว่าจะไปเดินที่สุขุมวิทซอย สิบเอ็ด ซึ่งเป็นซอยที่มีชื่อเสียงมากสำหรับนักท่องเที่ยว แต่พอไปถึงเธอรู้สึกผิดหวังนิดนึง เพราะด้านหนึ่งของถนนเป็นไซต์ก่อสร้างใหญ่ มีแต่งานก่อสร้าง และอีกด้านก็มีร้านอาหาร บาร์ แต่ยังไม่เปิดเพราะเป็นช่วงกลางวัน เธอบอกว่าเธอคิดว่าที่นี่จะมีอะไรให้ชมเยอะกว่านี้ แต่ก็โอเค อาจจะเพราะมันยังไม่ถึงเวลา เธอสังเกตว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาตอนกลางคืนมากกว่า เพราะตลาดหลายแห่งเปิดตอนบ่ายสี่โมง พระอาทิตย์ตกประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็น และผู้คนชอบออกมาเดินเล่นตอนที่อากาศเย็นลง ไม่ใช่ตอนกลางวันที่ร้อนแบบนี้ อีกสิ่งที่เธอสังเกตคือมีคนพยายามชักชวนเธอให้เข้าร้านอาหารตลอดเวลา มาเลย มาเลย และเธอบอกว่ามันทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจนิดนึง เพราะเธอไม่ชอบความกดดันแบบนั้น เธอชอบเลือกเองตามใจตัวเอง แต่เธอก็เข้าใจว่าคนที่นี่ก็แค่พยายามหาเลี้ยงชีพ พยายามขายของ และเธอก็ไม่ได้โกรธหรืออะไร แค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สไตล์ของเธอ ระหว่างทางเธอได้เรียนรู้คำศัพท์ไทยเบื้องต้น เธอรู้ว่าผู้หญิงพูดว่าค่ะ ท้ายประโยค และผู้ชายพูดว่าครับ แต่เธอออกเสียงว่าครับ แบบเน้นเสียง ซึ่งมันฟังดูน่ารักมากๆ เธอบอกว่าภาษาไทยยากมากสำหรับเธอ เพราะมีเสียงวรรณยุกต์ และถ้าออกเสียงผิดความหมายก็เปลี่ยนไปเลย เธอเลยมีความเคารพต่อภาษาไทยมากๆ มันไม่ใช่ภาษาที่คุณสามารถเรียนรู้ได้ใน สองสาม วัน แต่มันคือภาษาที่ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทน และต้องเปิดใจเรียนรู้ เธอยังได้เรียนรู้เรื่องการไว้ทุกข์ของประเทศไทย เพราะสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี ผู้ที่เป็นที่รักของคนไทยมาก ได้เสียชีวิตเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เธอบอกว่าเธออ่านข่าวแล้วรู้ว่าประเทศไทยยกเลิกงานดอกไม้ไฟที่วางแผนไว้ออกไป เพื่อแสดงความเคารพ และเธอบอกว่านี่คือสิ่งที่ควรทำ มันแสดงถึงความเคารพต่อผู้ที่เราเคารพนับถือ เธอรู้สึกว่าวัฒนธรรมไทยนี้น่าสนใจมาก และเธออยากเรียนรู้เพิ่มเติม มันไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว แต่มันคือการเข้าใจวิถีชีวิตของผู้คน เข้าใจว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับอะไร เธอแวะเข้าเซเว่นอีกครั้ง และครั้งนี้เธอตื่นเต้นมากๆ เพราะเห็นของว่างที่แปลกใหม่มากมาย เธอเห็นอกไก่ปรุงสุกพร้อมกิน แพ็คเป็นซองสุญญากาศ ซึ่งเธอบอกว่าในฟิลิปปินส์ไม่มีแบบนี้เลย นี่คือโปรตีนบริสุทธิ์ที่สะดวกมากๆ เธอซื้อมาลอง เธอยังเห็นขนมที่หลากหลาย ซุปแบบต่างๆ ที่เธอเคยเจอความเผ็ดมาแล้ว และที่น่าสนใจคือเธอเริ่มเก็บสติกเกอร์จากเซเว่นเพื่อนำไปแลกของ เธอบอกว่านี่มันสนุกมากๆ เหมือนเป็นเกมเล็กๆ ที่ทำให้อยากกลับมาซื้อของอีก มันเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่มันสร้างความผูกพัน สร้างความรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เธอต้องการไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ เพราะน้องชายเธอแนะนำให้ไปที่บิ๊กซี แต่พอไปถึงกลับพบว่ามันเป็นสาขาเล็กมากๆ ไม่ใหญ่อย่างที่คิด เกือบจะเท่าเซเว่นเลยทีเดียว เธอเลยรู้สึกผิดหวังนิดนึง เพราะของที่อยากได้ไม่ค่อยมี โดยเฉพาะผักสด และที่สำคัญเธอต้องจ่ายเงินเกือบ ยี่สิบ ยูโรสำหรับของที่ใช้แค่ไม่ถึง สอง วัน เธอบอกว่าแพงมากเมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์ โดยเฉพาะเมืองเซบูที่ถูกมากๆ เธอเลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะทำเลของร้าน หรือเพราะเธอไปผิดที่ เธอตั้งใจว่าต้องหาซูเปอร์มาร์เก็ตที่ถูกกว่านี้ แต่แม้จะผิดหวังเธอก็ไม่ได้โกรธหรืออะไร เธอก็แค่เรียนรู้ว่าครั้งหน้าต้องหาที่อื่น เธอขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส กลับไปยังสถานีอโศก ค่าตั๋วสำหรับ สอง คนคือ เก้าสิบสี่ บาท เดินทางแค่ สอง นาที เธอบอกว่าค่อนข้างแพง แต่วิวน่าจะคุ้มค่า แต่พอขึ้นไปบนรถไฟฟ้า เธอกลับพบว่าหน้าต่างมีฟิล์มกันแดดสีเข้มมากๆ ทำให้มองวิวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เธอเลยรู้สึกเสียดายนิดนึง แต่ก็เข้าใจว่าถ้าแดดส่องเต็มที่มันคงร้อนมากในรถ มันคือการแลกเปลี่ยนระหว่างความสวยงามกับความสะดวกสบาย ตอนกลับถึงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เธอพบว่ามีคิวยาวมากๆ แต่เจ้าหน้าที่ให้เธอเดินข้างๆคิว แล้วให้ตั๋วกระดาษสองใบ และบอกว่าให้จ่ายเงินที่สถานีปลายทาง ซึ่งเธอรู้สึกสงสัยเล็กน้อยว่าทำไมถึงได้รับการปฏิบัติพิเศษ แต่เธอก็ทำตามที่บอก พอถึงสถานีสุทธิสารที่เป็นสถานีของเธอไม่มีคิวเลย จ่ายเงิน ห้าสิบสี่ บาทได้เลย ง่ายมากๆ เธอบอกว่าระบบที่นี่ก็แปลกแต่มันก็ได้ผล ก่อนเดินกลับโรงแรม เธอเจอป้าคนหนึ่งขายของ เธอซื้อพวงกุญแจเล็กๆ ราคา สามสิบห้า บาท และแฟนเธอซื้อพวงกุญแจมะพร้าวเล็กๆ ราคา สิบห้า บาท เธอบอกว่าน่ารักมากๆ และถูกด้วย เธอชอบของพวกนี้เพราะมันเป็นของที่ระลึกเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้นึกถึงการเดินทางครั้งนี้ มันไม่ใช่ของแพงหรู แต่มันมีความหมาย เมื่อเธอเดินกลับโรงแรม เธอผ่านถนนเดิมที่เธอเดินตอนเช้า และเธอบอกว่ากลิ่นอาหารยังคงหอมเหมือนเดิม เธอตั้งใจว่าถ้าเสร็จธุระแล้ว เธอจะกลับมาลองอาหารริมถนนนี้อีกครั้ง เพราะกลิ่นมันล่อมาก มันเป็นกลิ่นที่เธอไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน กลิ่นของเครื่องเทศ กลิ่นของความสดใหม่ กลิ่นของชีวิตที่คึกคัก ตอนเย็นหลังจากพักผ่อนและซักผ้า ซึ่งเธอดีใจมากที่มีเครื่องซักผ้าและเครื่องอบไทยใช้ เพราะเธอซักมือมาเยอะมากตอนอยู่เกาะ เธอกับแฟนออกไปเดินเล่นอีกครั้ง และครั้งนี้เธอไปริมแม่น้ำเจ้าพระยา เธอเห็นการแสดงโดรนบินเป็นรูปต่างๆ บนท้องฟ้า เธอตะโกนว่า ว้าว สวยจริง ๆ เธอบอกว่าเธอชอบโดรนมากๆ และนี่คือวิศวกรรมที่สุดยอดจริง ๆ โดรนบินเป็นรูปต่างๆ สีม่วง สวยงามมากๆ ท่ามกลางท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอยังเห็นสะพานพระรามแปด แต่มันแน่นมาก เต็มไปด้วยผู้คน เธอเลยเลือกที่จะยืนมองจากด้านล่างริมแม่น้ำแทน บรรยากาศสงบ มีลมพัดเครือเย็นๆ และเธอรู้สึกว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวันนี้ ช่วงเวลาที่เธอไม่ต้องรีบ ไม่ต้องไปไหน แค่ยืนมองแม่น้ำไหลผ่าน มองผู้คนเดินผ่านไปมา และรู้สึกว่าเธอกำลังเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้
ระหว่างทางกลับ เธอเห็นร้านขายแมลงทอด มีตั๊กแตน จิ้งหรีด และแมลงชนิดอื่นๆ แฟนเธอถามว่าอยากลองไหม แต่เธอตอบว่าไม่เป็นไร แล้วหันไปถามแฟนเธอกลับว่า คุณอยากลองไหม แฟนเธอก็ตอบเหมือนกันว่าไม่เป็นไร ทั้งสองคนหัวเราะ เธอบอกว่าอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับความท้าทายนี้ในตอนนี้ แต่บางทีสักวันหนึ่ง บางทีเมื่อเธอคุ้นเคยกับที่นี่มากขึ้น เธออาจจะกล้าลอง ท้ายที่สุดแล้ว เธอบอกว่าวันแรกที่กรุงเทพ มันเป็นการผสมผสานของความรู้สึกหลายอย่าง มันมีความสับสน มีความงงงวย มีความผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็มีความประทับใจมหาศาล เธอบอกว่ากรุงเทพไม่ใช่เมืองที่เธอคาดหวังไว้ มันยุ่งกว่า คับคั่งกว่า และมีเซเว่นอีเลฟเว่นเยอะกว่าที่เธอคิด แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีเสน่ห์ในแบบของมันเอง คนไทยใจดี ยิ้มแย้ม พร้อมช่วยเหลือ อาหารหอม ราคาไม่แพงมาก และวัฒนธรรมที่น่าเรียนรู้ เธอบอกว่าเธอรู้ว่าหลายคนรักประเทศไทย และตอนนี้เธอก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไม แม้ว่าเธอยังไม่ได้ค้นพบมุมที่เธอชอบมากที่สุด แต่เธอรู้ว่าเธอต้องใช้เวลาในการหา และเธอเต็มใจที่จะทำ เธอยังบอกอีกว่า ประเทศไทยนี่ต้องค้นหามุมที่ใช่ของตัวเอง ไม่ใช่ทุกที่ที่คนแนะนำจะเหมาะกับทุกคน แต่ถ้าคุณเปิดใจและให้เวลากับมัน คุณจะค้นพบสิ่งที่พิเศษของที่นี่ และนี่คือคำตอบที่เริ่มชัดเจนขึ้นจากการดูเรื่องราวของสาวคนนี้ คนต่างชาติรักประเทศไทย ไม่ใช่เพราะว่าที่นี่สมบูรณ์แบบ หรือเพราะว่าที่นี่ไม่มีปัญหา แต่เพราะที่นี่มีความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง คนไทยไม่ได้เย็นชา ไม่ได้เฉยเมย เมื่อเห็นคนต่างชาติงงๆ ไม่มีเงินสดก็ช่วย ไม่ได้ทำตามระเบียบเท่านั้น แต่ทำด้วยใจ อาหารไทยไม่ได้แพงจนเข้าไม่ถึง แต่อร่อยและหลากหลายจนทำให้คนอยากกลับมาลองอีก วัฒนธรรมไทยไม่ได้ดุดัน ไม่ได้บังคับให้ใครต้องเข้าใจ แต่เปิดกว้างให้คนเรียนรู้ตามความสนใจ และที่สำคัญที่สุด ประเทศไทยไม่ได้พยายามเป็นประเทศอื่น ไม่ได้พยายามเลียนแบบใคร แต่เป็นตัวของตัวเอง มีเอกลักษณ์ มีเสน่ห์ในแบบที่ไม่เหมือนใคร เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ที่พยายามนำเอาบรรยากาศจากทั่วโลกมาไว้ในที่เดียว มันไม่ได้ทำให้ประเทศไทยสูญเสียความเป็นไทย แต่กลับทำให้เห็นว่าคนไทยมีความคิดสร้างสรรค์ มีความเปิดกว้าง และรู้จักผสมผสานสิ่งต่างๆ เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว เซเว่นอีเลฟเว่นที่มีทุกมุมถนน มันไม่ได้ทำให้ประเทศไทยดูทันสมัยเกินไป แต่กลับทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น ทำให้คนต่างชาติรู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เซเว่นก็พร้อมบริการ และที่สำคัญ ความเผ็ดของอาหารไทยที่ไม่มีเตือน มันไม่ได้ทำให้คนต่างชาติโกรธ แต่กลับทำให้พวกเขาหัวเราะ เรียนรู้ และพร้อมที่จะลองอีกครั้ง ในคอมเมนต์ของคลิปนี้มีชาวต่างชาติคนหนึ่งบอกว่า เขาไปกรุงเทพในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต ทุกอย่างเกินความคาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นผู้คน วัฒนธรรม อาหาร เมือง วัด ห้างสรรพสินค้า และบรรยากาศ ทุกอย่างดีเกินกว่าที่คิด และเขาอยากกลับมาอีก อีกคนนึงมาอธิบายเรื่องเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ว่า ศูนย์อาหารของเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ถูกที่สุดในประเทศไทย ถูกกว่าอาหารริมทางด้วยซ้ำ ก๋วยเตี๋ยวชามละประมาณ สี่สิบ บาท ในขณะที่ที่หมู่บ้านของเขาราคา ห้าสิบ บาท เพราะเจ้าของห้างไม่เก็บค่าเช่าจากร้านอาหาร เพื่อแลกกับราคาที่ถูกและสะอาด ยุทธศาสตร์นี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก อีกคนหนึ่งอธิบายว่าทำไมในบ่อน้ำเล็กๆ ถึงมีปลา เพราะเป็นการป้องกันยุงลายที่วางไข่ได้เฉพาะในน้ำที่นิ่งและสะอาด ปลาจะกินตัวอ่อนของยุง นี่คือภูมิปัญญาไทยที่คนต่างชาติเริ่มเข้าใจ เริ่มเห็นว่าทุกอย่างที่นี่มีเหตุผล มีความคิด มีการวางแผน มีคนแนะนำสถานที่ต่างๆ เช่นไอคอนสยาม ใบหยกสกายเรสตอรอง บาร์บนชั้นบนสุดของตึก พวกเขาต่างพยายามช่วยเหลือสาวคนนี้ให้ได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดในกรุงเทพ และมีคนหนึ่งบอกว่าสิ่งหนึ่งที่แน่ ๆ คือ คุณจะไม่ถูกชิงโทรศัพท์บนถนนในกรุงเทพ เขาอยากให้สาวคนนี้รู้ว่าที่นี่ปลอดภัย ไม่ต้องกังวลเรื่องโทรศัพท์ถูกชิงบนถนน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในหลายประเทศ เรื่องราวของสาวนักเดินทางคนนี้บอกเราว่า ประเทศไทยไม่ได้สมบูรณ์แบบ มันมีปัญหา มีความยุ่งเหยิง มีความสับสน แต่มันก็มีใจที่แท้จริง คนไทยอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้คล่องที่สุด แต่พวกเขาพยายามช่วยเหลือด้วยรอยยิ้มและความจริงใจ อาหารไทยอาจจะเผ็ดเกินไป แต่มันอร่อยจนคุณพร้อมจะลองอีกครั้ง และที่สำคัญที่สุด ประเทศไทยไม่ได้บังคับให้คุณต้องรักที่นี่ แต่มันค่อยๆทำให้คุณรักโดยไม่รู้ตัว ผ่านกลิ่นอาหารที่หอม ผ่านรอยยิ้มของคนริมทาง ผ่านความสวยงามของวัฒนธรรม และผ่านความรู้สึกว่าที่นี่แม้จะวุ่นวาย แต่ก็อบอุ่น นี่คือเหตุผลที่คนต่างชาติรักประเทศไทย ไม่ใช่เพราะว่ามันดีที่สุด แต่เพราะมันเป็นบ้านที่ทำให้พวกเขารู้สึกอยากกลับมา ครั้งแล้ว ครั้งเล่า แม้แค่วันแรก แม้ยังงงๆ แม้ยังไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่ความรู้สึกนั้นมันเริ่มงอกงามแล้ว ความรู้สึกว่าที่นี่พิเศษจริง ๆ